ครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Minecraft Pocket Edition ในร้าน Channel ผมเลยครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนย้อมสีเสื้อชุดเกราะกันนะครับ เริ่มแรกต้องไว้อันนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วทีนี้ผมก็ เนี่ยครับ ต้องมีอันนี้ ขออภัยครับ ลืมเอานี้มาด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ แล้วก็น้ำนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มันจะเป็นฟองอย่างนี้ครับ แล้วผมให้คุณเลือกสีมาได้สองชุดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมา สมมุติคุณอยากจะได้สีเขียว สีแดง สีเหลือง สีฟ้าครับ แล้วผมก็ให้ใส่นี่ครับ นี่ครับ มันเป็นอย่างนี้ ถ้าเราจะย้อมสีผมนะครับ นี่ครับ ปึ๊บ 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 ปึ๊บนะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นสีอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณจะเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะหมดเลยครับ อย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผมจะเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ นะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ครับ เห็นไหมล่ะครับ มันเป็นอย่างนี้ครับ ลาไปก่อนนะครับ เย้